สวัสดีค่ะ เรามาฝึกโยคะคลายกล้ามเนื้อกัน ก่อนอื่นเรามานั่งขัดสมาธิแบบนี้หลับตา หายใจเข้าหายใจออกยืดอกขึ้น หายใจเข้าและหายใจออกทำสมาธิก่อน เสร็จแล้วนะคะ มือซ้ายจับที่เข่าขวา วาดมือขวาไปด้านหลังยืดอกขึ้น ถ้าใครที่มีนะกล้ามเนื้อตรงบริเวณคอบ่าไหล่นะ แล้วก็ส่วนตรงหลังด้านล่างนะคะ จะรู้สึกติดขัดและปวดมากๆ ค่อยๆยืดช้าๆสามารถขยับร่างกายได้ หายใจเข้าหายใจออกสลับกันอีกข้างหนึ่ง มือขวามาจับที่เข่าข้างซ้ายยืดอกขึ้นสำหรับตัวของเพชรก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อยืดตึงมากๆค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกค้างไว้สักครู่ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้นะคะ หายใจเข้าและหายใจออกยืดไหล่ขึ้นมามือทั้งสองประสานกันยืดไปด้านหลังอ๋อรู้สึกว่าแขนทั้งสองข้างไหล่ติดมากๆนะคะ ยืดมาด้านหน้า ยกขึ้นยืดไปด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นการยืดนะคะที่ดีมากๆนะคะ ถ้าใครที่มีร่างกายที่ยึดตึงก็จะรู้สึกนะคะปวดมากๆค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ แล้วก็เอียงลำตัวไปด้านซ้าย มือยังประสานกันอยู่นะคะ ยืดนะคะจากข้างด้านข้างของร่างกายนะคะมือหรือแขนทั้งสองที่ยืดไปก็สามารถที่จะยืดตรงบริเวณหน้าไหล่ แล้วก็ตรงบริเวณเอวค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกยืดกลับไปค้างไว้หายใจเข้าและหายใจออกนำมือทั้งสองมาประสานกัน เป็นการยืดตรงบริเวณหน้าไหล่นะคะ ใครรู้สึกว่าหายใจติดขัด รู้สึกว่าอึดอัดนะคะ ปวดตรงบริเวณส่วนหน้าอกนะใช้นะคะท่านี้ยืดไปมือทั้งสองประสานกัน เปิดอกเปิดไหล่นะคะกว้างๆให้ยาวไปด้านหลังเลย ใครมีเวลาทำหลายๆรอบนะคะ จนกว่ากล้ามเนื้อของเราก็จะยืดยาวนะคะ คุณจะรู้สึกดีมากๆ ฝึกช้าๆ ดึงแขนไปด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆโน้มลำตัวโน้มศีรษะให้มาติดกับพื้นนะคะ มือทั้งสองยืดยกไปสามารถขยับได้ หายใจเข้า หายใจออก ยืดหัวไหล่ ต่อไปนะคะ ก็ตั้งศอกนะคะ ของแขนข้างขวา เดี๋ยวเราจะมายืดนะตรงบริเวณฝ่ามือ ข้อมือนะคะ หน้าแขนกันนะคะ โดยการจับนะคะ นิ้วนะคะ ค่อยๆ ดัดลงไปนะคะ สลับกันอีกข้าง ถ้าใครมีเวลานะคะ สามารถที่จะทำนะคะ 3 ถึง 5 รอบ หรือว่าหลายๆ รอบนะคะ รับรองเลย อาการปวดเมื่อยตรงบริเวณข้อมือนะ ฝ่ามือ หน้าแขนก็จะหายไปนะคะ ต่อไปยืดแขนออกมานะคะ แล้วค่อยๆ นะ เอามือซ้ายจับมือขวาทั้งห้านะคะ ชี้ไปด้านหน้านะคะ สลับกันอีกข้าง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ต่อไปนะคะ เราก็จะยืดคอบ่าไหล่กันนะคะ โดยเอามือซ้ายมาแตะที่ตรงบริเวณขมับหรือว่าบนเนื้อหู แล้วก็ดึงศีรษะมาด้านข้างให้ติดกับหูไหล่ให้มากที่สุด ใครที่มีอาการยึดติดมากก็สามารถที่ค้างไว้นานๆ สลับกันอีกข้าง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออก อีกรอบหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก โยคะแก้อาการของเพชรนะคะ ไม่ต้องท่ายากนะคะ เราก็ฝึกท่าง่ายๆ หรือว่าท่าที่เราทำได้ แต่รับรองเลยนะคะ ถ้าคุณฝึกนะคะเป็นประจำนะคะ อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อของคุณนะคะ ที่ยึดตึง หรือว่ายึดติดนะคะ ก็จะหายไปทันที หรือว่าถ้าใครที่ยึดตึงมากๆนะคะ ฝึกหลายๆ รอบนะคะ ก็อาการก็จะดีขึ้น ดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ดึงนะ ศอกซ้ายนะคะ พับศอกซ้าย แล้วก็เอามือขวาดันนะคะ ศอกที่พับอยู่ให้ดึงมานะคะ ตรงบริเวณด้านขวา โอ้ ท่านี้ก็ดีสุดยอดเช่นกัน หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก 1 ชั่วโมงหรือว่านะคะ 1 คลิปนะคะ ท่านใดที่สามารถทำตามเพชรได้เลย รับรองว่าสุขภาพของคุณจะดีมากๆ เลยนะคะ ท่าไม่ยากเลยนะคะ ท่าง่ายมากๆ ต่อไปนะคะ เราจะมานะกางขากันนะคะ หันนะศีรษะไปด้านข้างนะคะ ชี้ฝ่าเท้าข้างซ้ายไปด้านหน้า ค่อยๆ ลดศีรษะลงไปนะ ให้แนบติดกับหน้าแข้งนะคะ โอ้โห ท่านี้นะคะ เพชรจะค้างไว้นานๆ จนอาการปวดตึงน่องนะคะ เข่านั้นหายไปเลยทีเดียวนะคะ ก้มศีรษะติดนะคะ แนบกับเข่าหรือว่าหน้าแข้งหรือว่าขา หายใจเข้า หายใจออก อ้าว ค้างไว้เลย เป็นท่าที่ต้องจำเป็นต้องฝึกทุกๆ วันนะคะ หลังจากทำงาน หลังจากที่เราทำงานเสร็จหรือว่าเรามีเวลาว่างนะคะ ทุกๆ ท่านะคะ การฝึกโยคะของเพชรก็จะได้ผลเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ค้างไว้นะคะ มือข้างจับฝ่าเท้านะคะ ค่อยนวด กดฝ่าเท้าลงดึงนะคะ ฝ่าเท้าเข้ามาในลำตัวนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้นานๆ นะคะ เท่าที่คุณจะสามารถทำได้ รับรองอาการปวดเมื่อยน่องขาเข่าฝ่าเท้าจะหายไปทันที หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้นะคะ หายใจเข้า และหายใจออก ค้างไว้นานๆ ได้เลย หายใจเข้า และหายใจออก เดี๋ยวเราจะสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะ ฝ่าเท้าข้างขวาชี้ไปด้านหน้ากางขาออกมา ยืดอกยืดไหล่ขึ้น หายใจเข้า หายใจออกลดศีรษะให้ไปติดกับหน้าแข้งหรือว่าตรงบริเวณน่อง สามารถหมุนขยับลำตัวได้เลยนะคะ ถ้าใครที่มีอาการยึดตึงของแฮมสตริงหรือน่องนะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยให้คุณนะคะ ยืดยาวกล้ามเนื้อได้ดีสุดยอดมากๆ เลย ค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้นานๆได้เลย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออกค้างไว้ ค้างไว้เลยนะคะ มือก็ยังนะคะ นวดดัดฝ่าเท้าอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าใครที่เดินมากๆ หรือว่ายืนมากๆนะคะ รู้สึกปวดเท้าฝ่าเท้าปวดน่องนะคะท่านี้จะช่วยนะคะได้ดีมากๆเลย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก
ค้างเอาไว้นะคะ จนอาการปวดนั้นหายไปนะคะคุณจะรู้สึกว่าความร้อนหรือพลังงานนะคะ วิ่งผ่านร่างกายหรือว่าขาของเราไปเลยนะคะท่านี้สบายมากๆนะคะ ถ้าใครทำได้หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปเดินมือมา 45 องศานะคะ ก็จะเปิดได้กว้างไปอีกนะคะ วางคางลงติดพื้นกางแขนออกมา หายใจเข้าและหายใจออกกางขาออกมาทั้งสองข้าง คางติดพื้น มือทั้งสองจับที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้างกดลงติดกับพื้น ดึงขึ้นมา เป็นการยืดแก้อาการปวดน่องปวดเข่า แล้วก็ปวดตรงบริเวณฝ่าเท้า ด้านหน้าและหลังฝ่าเท้า หายใจเข้าและหายใจออกเอียงลำตัวไป 45 องศา ใครที่สามารถฝึกได้เป็นเวลานานๆเนาะก็สามารถค้างไว้ได้ตามความสามารถเลย มือประสานกันหายใจเข้าหายใจออกดึงมือไป เอียงลำตัวไปด้านซ้าย หายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้า หายใจออก เอียงลำตัวไปด้านขวายาวไป หายใจเข้าและหายใจออกตอนนี้เพชรรู้สึกว่าตรงบริเวณหน้าแขนนะคะ ตรงช่วงหน้าอกติดขัดมากๆนะคะก็เลยทำท่านี้นะคะ หลายๆครั้งหน่อยจะดีมากต่อไปนะคะนั่งทับส้นเท้านะค่อยๆวางหรือว่านอนลงไป หายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ค่อยๆ ยกนะ ฝ่าเท้าหลังเท้าขึ้นมานะคะ ท่านี้ถ้าใครที่ปวดตรงบริเวณข้อเท้าหรือหน้าแข้งนะคะ ก็จะดีมากๆ นะคะ ยกตรงบริเวณหลังเท้าขึ้นไปเป็นการนวดตรงบริเวณข้อเท้านะคะ ที่เพชรค้างอยู่นานๆ นี้จะรู้สึกว่าปวดมากๆ ตรงบริเวณข้อเท้ามันตึงมากๆ นะคะ ก็ค้างไว้จนกว่าอาการปวดนั้นหายไปนะคะ ค่อยๆ ขยับเข่าทั้งสองข้าง วางเข่าลงไป หายใจเข้า หายใจออก เป็นการยืดตรงบริเวณหน้าขา แล้วก็ตรงบริเวณหลังฝ่าเท้า ค้างไว้ให้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ยังปวดอยู่ก็สามารถนะยืดกลับคืนมา หายใจเข้าหายใจออกนะคะ มือทั้งสองจับที่ฝ่าเท้านะคะ เปิดกางขาลงไปนะคะ ท่านี้ก็จะทำทุกๆ เกือบทุกคลิปเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นการยืดน่องยืดขาได้ดีมากๆ หายใจเข้า หายใจออก ต่อไปนะคะ เป็นการบิดลำตัว หายใจเข้าหายใจออก เอามือข้างขวาจับที่เข่าข้างซ้ายนะคะ ที่ไขว้หรือว่าวางพาดบนขาข้างซ้าย มือข้างซ้ายกางไป ตามองตามมือซ้ายไป มือขวากดเข่าลงมา สลับกันอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก ถ้าใครปวดหลังปวดสะโพกนะคะ ท่านี้ก็จะช่วยได้ดีมากๆ ค้างไว้สักครู่ อย่าลืมหายใจเข้าและหายใจออกนะคะ หายใจเข้า หายใจออก กลับคืนมา ต่อไปนะคะ อ๋อ เป็นการนะคะ บิดลำตัวนะคะ วาดขานะคะ ไปด้านข้าง หายใจเข้า หายใจออก กอดเข่าทั้งสอง นวดหลัง แก้อาการปวดหลัง หายใจเข้าและหายใจออก เสร็จแล้วก็นำเข่าหรือว่าขาข้างขวาพาดตรงบริเวณเข่าข้างซ้าย มือกอดเข่า ดันขาข้างซ้ายนะ ให้นะคะ กดทับขาข้างขวานะคะ ยืดตรงบริเวณนี้นะคะ ตรงบริเวณสลักเพชรและสะโพกนะคะ ดันไป หายใจเข้า หายใจออก สลับกันข้าง ท่านี้ดีมากๆ ถ้าใครไม่มีเวลาสามารถทำท่านี้ก่อนนอนก็จะดีมากๆ ค่ะ ค้างไว้นะคะ ปวดมากๆ ตรงบริเวณสลักเพชรหรือว่าสะโพก ค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก โยคะสำหรับนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นท่าง่ายๆนะคะ แต่ว่าได้ผลดีนะ โยคะไม่ต้องทำท่ายากนะคะ แล้วแต่อายุ แล้วแต่กำลังที่เรามีนะคะ สำหรับเพชรก็อายุมากแล้วก็นะคะ ฝึกการออกกำลังกายที่ช้าๆนะคะ และดีมากนะคะ ไม่ออกกำลังกายหนักเกินไป หายใจเข้าหายใจออก ต่อไปนะคะ ตั้งศอกขึ้น ศีรษะก้มไปด้านหลังเนาะ นั่งขึ้นมานะคะ บิดลำตัว ตามองไปด้านหลัง ก้มศีรษะลงไป ท่านี้ก็จะดีมากๆในการบิดนะคะ ลดอาการปวดหลัง หายใจเข้าหายใจออก จะได้ยืดตรงบริเวณข้อต่อหน้าแขนกับส่วนหน้าอกได้ด้วย สลับกันอีกข้าง หายใจเข้าหายใจออก ศีรษะติดพื้น ถ้าใครรู้สึกว่ายังตึงอยู่ไปได้ต่อนะคะ หลายๆรอบ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ยกมือทั้งสองประสานกัน แล้วก็ค่อยๆมาเกี่ยวที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ท่านี้แก้อาการปวดน่องนะคะ พยายามยืดน่องให้ไกลที่สุด แล้วก็ให้ยืดยาวนะคะ ไม่ให้น่องนะคะ ตรงบริเวณข้อพับนะคะ ห่างจากเสื่อนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยังตึงอยู่นะคะ ก้มศีรษะลงไปต่ำๆ หายใจเข้าหายใจออก รู้สึกปวดตรงบริเวณแฮมสตริงหรือน่อง ค่อยๆทำช้าๆนะ หายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลายยืดช้าๆ ได้ผลดีค้างไว้ จนกว่าอาการปวดนั้นหายไป อยู่ในท่าสบายๆ ถ้าใครที่ยังทำไม่ได้นะคะ ก็ค่อยๆนะคะ ฝึกกันไปทุกๆวันนะคะ แล้วร่างกายของคุณก็จะทำได้โดยอัตโนมัติ หายใจเข้าหายใจออก ดึงฝ่าเท้าเข้ามาในลำตัวนะ ดึงฝ่าเท้าติดพื้น หายใจเข้า หายใจออก
ต่อไปนะคะ วาดนะคะมือหรือแขนทั้งสองมาด้านหลังนะคะ เปิดไหล่เปิดส่วนหน้าอกขึ้นนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะค่อยๆยืดนะคะท่านี้ก็จะดีมากๆนะใครที่รู้สึกว่าตรงบริเวณส่วนหน้าอกส่วนไหล่นะคะปวดและหายใจลำบากนะคะแล้วก็บิดเอวบิดลำตัวได้ตามสบายแค่นี้นะคะ เราก็จะรู้สึกสบายแล้วมือประสานกันก้มศีรษะให้มาแตะกับหน้าแข้งค่อยๆขยับนะคะ ขยับช้าๆนะคะโยคะชุดนี้ของเพชรก็ไม่รีบเนาะหายใจเข้าหายใจออกดึงมือยาวๆไป หน้าผากติดกับหน้าแข้งหายใจเข้าหายใจออกอีกรอบนะคะยังรู้สึกว่าน่องยังปวดตึงอยู่หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ใครมีเวลาฝึกหลายๆรอบนะจะดีมากๆนะคะหายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลายยืดอกขึ้นต่อไปนะคะนั่งขัดสมาธินะคะเราก็จะเปิดในช่วงหน้าอกตรงนี้นะใครที่รู้สึกอึดอัดนะคะหายใจเข้าหายใจกลางมือออกไปแล้วก็นะคะกระพือกระพือนะคะเกร็งหน้าอกไว้นะคะใครจะทำแบบนี้นะคะ10 20 รอบ 30 รอบนะคะก็จะดีมากๆนะคะเป็นการยืดนะคะเปิดนะคะไหล่ต่อไปนะคะเฉียงมือไป 45 องศาแบบนี้แล้วก็ทำติดต่อกันไป 20 รอบนะคะหายใจเข้าหายใจออกด้วยเกร็งหน้าท้องไว้ต่อไปสลับกันข้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ต่อไปนะคะบนลงล่างอีก 20 ค่ะหายใจเข้าหายใจออกนะคะทำตามได้เลยค่ะ
แล้วก็แกว่งมือนะคะ ไปด้านหน้า ทั้งสองข้างพร้อมกัน เกร็งหน้าท้องไว้ หายใจเข้าและหายใจออก แล้วก็นะคะ หมุนแขนทั้งสองไปด้านหลัง อีก 20 รอบ หายใจเข้า หายใจออก เป็นการยืดนะคะ กล้ามเนื้อ ขยับกล้ามเนื้อได้ดีมากๆ ต่อไปนะคะ นำแขนทั้งสองมาไขว้กันดึงไป เป็นการยืดสะบักนะคะ ใครฝึกชุดนี้ได้เลยก็จะยืดทุกๆส่วนของร่างกาย รับรองนะคะ ดีมากๆ หายใจเข้าและหายใจออก หาสถานที่นะคะ สงบสงบดีๆนะคะ ต่อไปแล้วก็เป็นการยืดนะคะสะบักกางแขนข้างขวาออกไปนะแขนหรือศอกข้างซ้ายช้อนแขนไว้ดันไปด้านหลัง ยืดไป สลับกันอีกข้างนึงนะคะเนี่ยท่านี้ดีมากๆนะคะ ในการยืดสะบักนะคะ เพชรพยายามที่จะฝึกยืดทุกๆวันถ้ามีเวลา หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆหมุนไป ใครมีเวลานะคะ หมุนหลายๆรอบ 20 รอบนะคะจะดีมากๆนะคะ หายใจเข้าหายใจออก มือทั้งสองประสานกันดึงไปด้านหลัง ก้มศีรษะลงไป เราจะรู้สึกว่าร่างกายของเรานะคะ ร้อนขึ้นมาทันทีนะคะ กล้ามเนื้อได้ยืดยาวแล้ว ต่อไป นะ ยืนขึ้นกางขาออกไปนะก้มศีรษะลงไป การยืดน่องยืดขายืดสะโพก ก้มศีรษะลงไปถ้าใคร ก้มได้นะคะเอามือมาจับที่ข้อเท้า ค่อยๆยืดหลังยาวๆหายใจเข้าหายใจออกศีรษะติดกับพื้นโอ้โหท่านี้นะคะ เป็นการยืดน่องยืดสะโพกได้ยอดเยี่ยมมากๆต่อไปก็นะกางขาลงไป หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก ต่อไปนะคะอยู่ในท่าผีเสื้อนะคะ มือทั้งสองมาโอบฝ่าเท้าไว้ยืดอกขึ้นหายใจเข้าหายใจออก มือประสานกัน ค่อยๆก้มศีรษะลงไปนะคะ ติดกับพื้นเลย เราจะรู้สึกว่าตรงบริเวณขาหนีบ ช่วงขาหนีบของเราได้ถูกยืดแล้ว หายใจเข้าหายใจออกอดทนอดทน ยืดจนกว่าความปวดนะคะ ตรงบริเวณตรงขาหนีบของเรานั้นหายไปนะ เอาค่อยๆนะคะ วางหน้าท้องลงไปติดกับฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ค้างไว้สักครู่ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย ยืดลำตัวกลับคืนมา มือทั้งสองเกี่ยวไว้ที่นิ้วโป้งเท้าทั้งสองข้างเป็นการยืดขายืดน่องได้ยอดเยี่ยมมีสมาธินะคะ ยืดอกขึ้น หายใจเข้า และหายใจออก ต่อไปนะคะ ต่อกันเลยอยู่ในท่าหน้าวัว หายใจเข้าหายใจออก ก้มศีรษะลงไปต่ำๆนะคะ เป็นการยืดสลักเพชร ยืดสะโพกได้ยอดเยี่ยม แล้วก็ค่อยคลานมือไปด้านหลังให้มากที่สุด หายใจเข้า หายใจออก ยืดจนกว่าอาการปวดนั้นหายไป รับรองหลังจากการฝึกคุณจะรู้สึกโล่งสบายตัว นอนหลับสบายมีสมาธิ หายใจเข้า หายใจออก สลับกันอีกข้างในท่าหน้าวัว ก้มลำตัวลงไป กดเข่าลงไป แล้วก็ค่อยเดินมือไปด้านข้างหรือว่าด้านหลังให้มากที่สุด หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ ช่วงตรงบริเวณเราค้างไว้นี้นะคะ กล้ามเนื้อของเราได้ทำงานถูกยืดยาว หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ต่อไปนอนราบลงไป ผ่อนคลาย หายใจเข้า และหายใจออก แล้วค่อยยกขาขึ้นไปทั้งสองข้าง มือทั้งสองประคองหลังไว้ ประคองสะโพกไว้ กางขาไป ขยับขาขยับเท้าสลับกันไป อึ๊บ วางส้นเท้าหรือปลายเท้าติดพื้น หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกผ่อนคลาย รู้สึกสบายมีสมาธิ เพชรหวังว่าท่านผู้ชมคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ จากคลิปนะคะของเพชรในการฝึกโยคะนะคะ ทำฝึกท่าซ้ำๆกันทุกวันรับรองสุขภาพของคุณจะดีมีสมาธินะผ่อนคลายแล้วก็กล้ามเนื้อของคุณได้ถูกยืดยาวนะมีความสุขมากๆนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ ขอขอบคุณค่ะ